ความพยายามในการพัฒนากำลังพลของกลุ่มตอลิบานให้มีความทันสมัยด้วยการจัดตั้งหน่วยรบพิเศษที่ชื่อว่า Badri 313 ดูเหมือนว่าจะเป็นความพยายามจะทำให้หน่วยรบพิเศษนี้ลบภาพจำเดิมๆเกี่ยวกับนักรบของกลุ่มตอลิบานใช่ไหมครับคุณมงสทัศน์
ภาพตัวอย่างก็ด้านหลังเลยนะครับคุณวราวิทย์จะเห็นว่านักรบทั้งสองคนเป็นนักรบของกลุ่มตอลิบันเหมือนกันแต่ด้านขวามือเนี่ยเป็นนักรบในหน่วยรบพิเศษอีกคนนึงเป็นหน่วยรบของปกติทั่วไปจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับภาพจำของนักรบตอลิบานหลังจากนี้คงจะไม่ใช่ชายใส่ชุดพื้นเมืองรองเท้าแตะอีกต่อไปแล้วถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับ
هیواد د شمال په لور د عملیاتو لپاره روان یو. مونږ او تاسو ته دغه عملیات خورا مهم دي او دا عملیات به مونږ او تاسو په خورا چټکتیا او ځیرکتیا سره ترسره کوو ان شاء الله. اماده یئ ان شاء الله؟
นักรบในชุดเครื่องแบบเต็มยศถืออาวุธครบมือเหล่านี้คือสมาชิกหน่วยรบพิเศษที่ชื่อว่า Badri 313 ของกลุ่มตอลิบานนะครับชื่อของหน่วยนำมาจากสงครามบาเดอร์เมื่อ 1,400 ปีก่อนที่ศาสดาโมฮัมหมัดสามารถเอาชนะศัตรูได้แม้ว่าจะมีกำลังพลเพียง 313 นายเท่านั้นขณะที่สำนักข่าว AFP เปิดเผยว่าหน่วยรบพิเศษนี้มีฐานที่มั่นอยู่บริเวณภาคตะวันออกของอัฟกานิสถานครับความแตกต่างระหว่างหน่วยรบพิเศษกลุ่มนี้กับนักรบตอลิบานทั่วไปก็คือการแต่งกายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพแล้วก็เรื่องของอาวุธที่ใช้ด้วยนะครับหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มตอลิบานพยายามพัฒนาหน่วยรบให้แข็งแกร่งทัดเทียมหน่วยรบต่างชาติ จากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ากำลังพลของหน่วยรบพิเศษจะมีความแตกต่างจะสวมชุดเกราะถืออาวุธที่ทันสมัยคำถามก็คืออาวุธที่ทันสมัยเหล่านี้มาจากไหนคาดการณ์กันว่าเป็นสิ่งที่สหรัฐทิ้งไว้ให้กองทัพอัฟกานิสถานได้ใช้ภายหลังจากถอนทหารออกไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็มาตกอยู่ในมือของกลุ่มตอลิบานยุทโธปกรณ์ที่หลากหลายเนี่ยมีตั้งแต่ปืนไรเฟิลอานุภาพสูงของกองทัพสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็น M16 M4 พร้อมด้วยเครื่องกระสุนมีไม่ต่ำกว่า 600,000 กระบอกด้วยกันนอกจากนี้ก็ยังมีระเบิดมือมีกล้องสำหรับใช้มองในเวลากลางคืนกล้องส่องทางไกลที่เล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำด้วยนะครับมีการประเมินตัวเลขกลมๆจากหน่วยงานข่าวกรองสหรัฐครับเขาคาดการณ์กันว่ากลุ่มตอลิบานสามารถยึดเอายานยนต์หุ้มเกราะของกองทัพสหรัฐไว้ได้ไม่ต่ำกว่า 2,000 คันแล้วนะครับยานยนต์ที่คุณผู้ชมเห็นเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในการเคลื่อนกำลังพลไปบุกยึดเมืองสำคัญสำคัญต่างๆตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานอกเหนือจากยานยนต์หุ้มเกราะครับยังมีอากาศยานด้วยนะครับอากาศยานเหล่านี้คาดว่าอยู่ในมือของกลุ่มตอลิบานประมาณ 40 ลำด้วยกันในจำนวนนี้เป็นเครื่องบินโจมตีเบา รวมอยู่ด้วยนะครับรุ่น A29 นอกเหนือจากเครื่องบินโจมตีเบาแล้วก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk เฮลิคอปเตอร์สอดแนมไปจนถึงเครื่องบินลำเลียง C-130 ด้วยอาจจะเรียกได้ว่าความพยายามของสหรัฐในการสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กองทัพอัฟกานิสถานไม่เป็นผลเท่าไหร่นะครับผ่านมา 20 ปีกลายเป็นว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยเหล่านี้ไปตกอยู่ในมือของกลุ่มตอลิบานจนได้นะครับแต่นอกเหนือจากหน่วยรบพิเศษที่ได้ครอบครองอาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านี้เราจะเห็นภาพของนักรบตอลิบานทั่วไปเนี่ยแหละครับที่นำเอายานหุ้มเกราะมาลาดตระเวนไปรอบๆท้องถนนในกรุงคาบู ตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือนักรบหน่วยรบพิเศษ Badri 313เนี่ยถูกส่งไปประจำการรอบๆบริเวณสนามบินนานาชาติฮามิดคาไซเรียกว่าประจันหน้ากับกองทัพสหรัฐกองกำลังพันธมิตรที่ตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยให้ประชาชนในสนามบินเลยก็ว่าได้นะครับ มีสิ่งที่โลกออนไลน์เขาแซวกันนะครับคุณผู้ชมบอกว่าความพยายามในการพัฒนาหน่วยรบ Badri 313 ให้ทัดเทียมกับชาติตะวันตกมันสะท้อนให้เห็นได้จากภาพนี้แหละครับทางด้านซ้ายมือเป็นภาพของหน่วยรบพิเศษตอลิบานนะครับจะเห็นว่าถ้าเปรียบเทียบกันไม่ต่างจากภาพขวามือเลยภาพขวามือนี้เป็นภาพของทหารอเมริกันที่ปักธงในญี่ปุ่นเมื่อปี 1945 ในช่วงสงครามโลกนะครับอันนี้ก็เป็นภาพเปรียบเทียบที่ถูกพูดถึงอย่างมากบนสื่อสังคมออนไลน์แม้ว่าตอนนี้สิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นไปคลิปวิดีโอจะถูกมองว่าเป็นความพยายามในการโฆษณาชวนเชื่อแต่คุณวราวิทย์ครับตอนนี้คงปฏิเสธไม่ได้แล้วจริงๆว่าตอลิบานยุค 2.0 นี่คงจะไม่เหมือนกับตอลิบานที่เรารู้จักเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ
ขอบคุณคุณวงศทัศน์นะครับ